ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะพบกับผมดีเจนุ้ยเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็มาสอนโกงแต้ม Adpocket 3,000 แต้มนะฮะซึ่งอีก600แต้มท่านก็ไปหาอันเองนะฮะผมก็ไม่รู้ด้วยนะฮะอันนี้ เข้าไปที่แอป Adpocket ของท่านนะฮะ ท่านจะมีเงินทั้งหมด 3,000 บาทไอ้ 3,000 แต้ม ถ้วนๆเลยนะครับนะครับสำหรับใครที่โหลดไปแล้วนะครับแล้วมันขึ้นภาษาอังกฤษerror 8โค้ดที่8ลบ110,001นะฮะ คือท่านไม่ต้องตกใจนะครับแล้วมันจะขึ้นโค้ด error 2-3 ตัวประมาณนั้นนะครับ โค้ด2ตัว3ตัวนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ท่านจะตกใจนะฮะซึ่งโค้ดทั้งหมดจะติดลบนะฮะโค้ดลบ1 0 0 0 0 1ลบ 10,001นะครับ ซึ่ง error อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจนะครับโอเคโค้ด8นะครับโอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับให้แต้มเข้ามากันก่อนนะครับ โอเคมาแล้วครับแต้มมาแล้วนะฮะ เข้ามาใหม่ครับ นี่ครับมันจะได้ 3,000 แต้มนะครับโอเค แล้วนะฮะสำหรับใครที่แบบโอ้โหรีบร้อนมากไม่อยากจะแบบว่ายังไงอะ ไม่อยากจะรอได้ 3,600 นะครับนี่ครับมีระบบท่านไปอัปเดตมานะฮะ นี่ครับ หรือเอาลิงก์ตั้งใต้คลิปผมไปนะฮะแล้วไปโหลดนะครับกดดาวน์โหลดนะฮะ ท่านจะมีทั้งหมด wallet to money 20 บาทนะฮะซึ่งใช้แค่500แต้มท่านสมัคร ปุ๊บท่านก็ แลกได้เลยนะครับแล้วเก็บได้50แต้มก็ได้แล้วนะฮะโอเค ครับมาแล้วก็มาถึงกับไอ้นี่ครับแล้วมาถึงกับการ โกงนะครับสอนโกงเลยดีกว่านะครับ เอาลิงก์ใต้คลิปผมไปนะฮะซึ่งไปโหลดแล้วก็จะมีไฟล์ที่ผมทำทั้งหมดนะฮะโอเคเข้าไปแล้วก็ไปโหลด EF Explorer จาก Play Store มานะฮะ แล้วเครื่องต้อง root ด้วยนะฮะโอเค จำเป็นต้อง root นะฮะให้กดท่านเปิด root Explorer ไว้นะฮะนี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ SD card หรือ ที่ท่านเก็บเขาเรียกว่ายังไงAD Pocket ไว้นะครับแต่ผมจะทำอย่างนี้ครับกดมาที่ Home ครับกดที่รูป Home นะครับรูปบ้านหรือ อย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งมันมีค่าเท่ากันก็กดทับนะฮะ กดไปที่ทับนะฮะตำแหน่งครับกดไปที่คำว่าตำแหน่ง เสร็จแล้วกดคำว่า Data นะครับแล้วก็กดคำว่า Data อีกทีครับ พอมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ท่านหาไม่เจอหรอกท่านก็ต้องกดไปครับค้นหาไปครับ เขียนไปครับ ADPOK นะฮะ POCK ไม่ใช่สิ POCKET นะฮะ แล้วกดตกลงครับ มันจะเจอ AD มันเจอหนึ่งไฟล์ขึ้นมานะฮะซึ่งนี่ไฟล์ AD Pocket ครับกดเข้ามาครับ โอเคครับแล้วที่เหลืออย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะฮะให้กดตัวนี้อย่างเดียวครับนี่มันจะเขียนว่า no นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมี1ไฟล์ครับ แล้วกดคำว่าอื่นๆนะฮะ หรือถ้าใครจะกดอย่างนี้ก็ได้ครับ ข้อความครับ แล้วกดมาที่แก้ไขบันทึกง่ายไวกว่านะฮะ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่ไม่ได้แฮกก็จะไม่มีนะครับ ให้กดเข้ามาที่อันที่3อันสุดท้ายนะฮะ ซึ่งมันจะมีไฟล์อยู่นะฮะ ให้กดคัดลอกอันแรกมานะครับ คัดลอกไฟล์แรกมาปุ๊บ โอเคแล้วกลับ1ครั้งครับ แล้วเข้าไปที่อันนี้ครับ แล้วกดวางครับ ปึ้ง มันจะมีไฟล์แล้วนะครับ แล้วกดอย่างนี้ครับ กดจิ้มค้างไว้นะฮะ และไม่ใช่สิ กดจิ้มไปครับ แล้วมันจะเขียนว่าแก้ไขบันทึกนะครับ ให้กดเข้าไป ES แก้ไขบันทึกนะครับ แล้วก็กดจุด3จุดบนขวานะครับ แล้วกดคำว่าแก้ไขครับ กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ครับ แล้วกด Copy มาทั้งหมดครับ โอเค เสร็จแล้วกดลบไปครับ ปึ๊ดนะครับ เราจะเหลือไฟล์เดียวกดเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วกดคำว่าแก้ไขครับ นะครับ ให้ท่านใส่อีเมลของท่านไปนะฮะ อีเมลเป็นอีเมล Adpocket ของท่านนะครับ ผมจะใช้เป็นอีเมลผมนะครับ adpopocket7459 ครับ 7459 s นะฮะ ใส่ s ไปด้วยนะครับ อีเมลท่าน gmail.com นะฮะ เสร็จแล้วก็กดวางครับ ปึ๊บ มันจะแล้วก็ท่านก็มาสำรวจครับ เครื่องบนสุดนะครับ พอ Adpocket 7459@gmail.com ตรงนี้นะครับ มันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยลูกศรมาอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ลูกศรแบบเนี้ยตรงอะไรเอ่ยครับก่อนหน้าอะไรเอ่ย ก็ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ไปนะฮะ โอเค ถ้าไม่มีก็จะทำไม่ได้นะฮะ โอเค นะครับ นี่ครับ ถ้าท่านโหลดไปท่านก็ได้ก่อน 2,000 แต้มนะครับ แล้วท่านก็มาแก้ไขตรงนี้เอานะฮะ โอเค ซึ่งผมก็แก้ไขไปแล้ว ซึ่งผมแก้ไขได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อรหัสก็ได้แก้ไขได้ครั้งเดียว ผมจะใช้เป็น 99 ก็ได้นะครับ แต่แต้มมันจะเสี่ยงโดนแบนเยอะนะครับ โอเค ผมก็จะใช้แค่นี้แหละ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย